สำนักงานเกษตรอำเภอนิคมคำสร้อย รายงานผลการปฏิบัติงานประจำเดือนพฤษภาคม พ.ศ. 2568 ในเดือนพฤษภาคม สำนักงานเกษตรอำเภอนิคมคำสร้อย ได้มีการปฏิบัติหน้าที่ตามระบบส่งเสริมการเกษตร ได้แก่ ลงพื้นที่ติดตามเยี่ยมเยียนเกษตรกร กลุ่มเกษตรกร อาสาสมัครเกษตรหมู่บ้าน ศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร และงานอื่น ๆ ที่ได้รับมอบหมาย เพื่อติดตามการดำเนินงาน รับทราบปัญหาและแก้ไขปัญหาร่วมกัน รวมไปถึงให้ข้อเสนอแนะแนวทางการดำเนินงานของกลุ่มให้มีประสิทธิภาพ ติดตามให้คำแนะนำการบริหารจัดการศัตรูพืชในแปลงเกษตรกร โดยมีการแนะนำให้เกษตรกรใช้วิธีป้องกันและกำจัดศัตรูพืชแบบ IPM หรือแบบผสมผสานในการป้องกันกำจัดศัตรูพืชอย่างยั่งยืน มอบเมล็ดพันธุ์ผัก พริก และมะเขือ ให้แก่เกษตรกรผู้ประสบภัยพิบัติด้านพืช อาสาสมัครเกษตรหมู่บ้าน และเกษตรกร ในพื้นที่อำเภอนิคมคำสร้อย เพื่อสนับสนุนกิจกรรมการเกษตรในครัวเรือน เป็นการสร้างความมั่นคงด้านอาหาร ให้แก่ครอบครัวและชุมชน ขยายสารชีวภัณฑ์เชื้อราไตรโคเดอร์มา ให้แก่เกษตรกรที่มารับบริการนำไปป้องกันกำจัดโรคพืชที่เกิดจากเชื้อรา ทดแทนการใช้สารเคมีในพื้นที่การเกษตร ร่วมส่งมอบเมล็ดพันธุ์ข้าวโครงการเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตข้าวให้แก่เกษตรกรผู้ประสบอุทกภัยด้านพืช ปี พ.ศ. 2567 สนับสนุนเมล็ดพันธุ์ข้าวโดยศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวอำนาจเจริญ ติดตามเยี่ยมเยียนกลุ่มแปลงใหญ่กล้วยคำอุดม ติดตามการดำเนินงานกิจกรรมการปลูกกล้วยของกลุ่ม เพื่อทราบสถานการณ์การปลูกกล้วยหอมทองของกลุ่ม รับทราบแนวทางการดำเนินงาน เพื่อนำข้อมูลไปใช้ในการวิเคราะห์ประเมินสถานการณ์ด้านการเกษตรต่อไป ลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์การระบาดของศัตรูพืช เพื่อป้องกันการระบาดของศัตรูพืชในพื้นที่การเกษตร มีการดำเนินงานร่วมกับหน่วยงานภาคีอื่น ๆ